อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวกันต่อนะครับ เรื่องการอัปเกรดรถอ่า รถไฟฟ้าเด็กของน้องอาชิคันนี้นะฮะ อ่าผมก็ไปสั่งแบตเตอรี่มาเลยนะ step ต่อไปคือเพิ่มความแรงนะ มอเตอร์ยังเป็นตัวเดิมนะฮะ แต่เพิ่มแบตเตอรี่จาก หก โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์ก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะฮะ ก็มารื้อตัวแบตเตอรี่ก้อน หก โวลต์ออกก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวบอร์ดเดิมมันจะเป็น หก โวลต์นะฮะ ไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับ จะต้องลองต่อตรงดูก่อนนะฮะ อ่านะฮะบอร์ดพวกนี้เป็น หก โวลต์ใส่ไม่ได้นะครับ ลองต่อแล้วมันจะมันจะไหม้เนาะ ก็ต่อตรงนะครับ เนี่ยเตรียมสายไฟนะ สายไฟซื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต่อแบตเตอรี่เข้าคันเร่งนะครับ
ไม่ขึ้นเลยนะ
แล้วก็เข้ามอเตอร์เลยครับง่ายๆ หลักการง่ายๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาให้น้องอาชิมาลองมาลองกันนะครับ
เออเนี่ยป้ากำลังจะดูให้
ว่ามันจะแรงขึ้นไหมนะ อ่าโอเคครับ ก็จะมีความเร็วขยับขึ้นมานิดนึงนะ เสียงมอเตอร์ก็จะดังขึ้นมาด้วยนะครับ อ่าช่วง อ่าเหยียบคันเร่งตอนจอดอยู่นี่นะมันจะกระชากกระตุกกระตุกนะ ก็แปลว่ามันก็มีความแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
ขึ้นขึ้นเนินโอ้โห ก็มีแรงอยู่นะนะ อืมลองลองเหยียบดิ โอ้โห อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้ โห
อ่านี่นะ
โอ้
ก็ยังไม่ถึงกับแรงปูดปาด อย่างที่ตั้งใจนะ ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ขับสนุกกว่า เอาแบตเตอรี่นะครับ มาใส่ตรงช่องนี้นะ แทนตัว หก โวลต์นะฮะ แล้วก็ จะมาเพิ่ม มอเตอร์นะครับ เป็นสองข้างแบบนี้เลยนี่นะ เพิ่มความแรงนะ คิดว่าน่าจะแรงขึ้นนะ ก็ถอดตัวเก่าที่เป็น หก โวลต์ออกนะครับ ไปซื้อตัวใหม่มา ให้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ลองดูกันนะฮะนี่นะฮะ หมุนสองล้อแบบนี้น่าจะแรงขึ้น ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ สิ่งที่เราท้าทายคือว่าอยากจะให้ขึ้นมาบนบนเนินเนี่ยนะ อยากให้มันขึ้นมาให้ได้นะครับ ก็สรุปว่าสองล้อก็ยังขึ้นมาไม่ได้นะ ได้แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์กับมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ สองข้างนะครับ สองล้อเลยนะ ก็ขึ้นไม่ไหวนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาอัปเกรดกันต่อนะครับ ว่าพอจะทำอะไรได้ไหมนะฮะ ดู น้องอาชีนะครับ เล่นคันเร่งอ่ะสนุกใหญ่เลยนะ โอเคครับ ก็สรุปได้ว่านะครับการอัปเกรดทั้งแบตเตอรี่และมอเตอร์ให้กับรถไฟฟ้าของน้องอาชิคันนี้นะ
โอเค
ก็ทำให้รู้สึกถึงความแรงขึ้นมาได้บ้าง แต่ยังไม่ถึงกับแรงเท่าที่เราต้องการนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าคราวต่อไปจะอัปเกรดเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ